เค
เอาเลย
โอ้ไม่ใช่ what the fight เกือบพูดชื่อช่องแล้ว
อ่า
What the ไฟ กับคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะขี้เกียจจำแถมเจ้าของช่องก็ไม่ได้ทำ EP ไว้ด้วย
พูดอีกพูดครั้งแล้วก็พูดอย่างนี้
ลูกเต๋ามา
สามอ้อ
สาม สามเอ้าสักงั้น
อ่า
จะเริ่มแล้วหนู สามเอา
เอ้ย
ทำไมมันเท่าเดิมวะ
เป็นอะไรกับสาม มา stand up
ครับวันเกิด
Vanguard โคโนดรัน
รุจิ
เฮ้ยนี่มันศึกในอนิเมะนี่หว่า
จาก CP0 อันนี้มันต้องเป็นสียางใช่เหรอวะ
เออเขา turn จั่ว ride จั่วเทคก่อน skill มาลงโชว์สามหรือสูงกว่า หาสาม
ภาพคุณนะ
และทิ้งสามหรือสูงกว่า ลงมาเลย เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไม่เจอแบบนั้นอีกพลาดเอ้ยแบบตอนนั้น
จบแล้ว
จบละ
จัว
ใช้ตีเลยปะล่ะ
ไลท์จัวควิกเชล
เฮ้ย นี่มันนกนี่หว่า นกในนารุโตะ
ไม่แมกกาพุน
แต่เปรียบ skill นะคล้ายๆกัน
คอ
โอ้โห
ตีแวน
ต้องส่งมันไปบาย ไม่กล้า
ไม่มีทิก
เอ้ยดอจัว
จบเทิร์น
เอ้ย ไม่ติด โอเค เข้า turn จัว ride เกียร์สอง นี่ดีกว่า บริกีไม่เลี้ยวดีกว่า อ่ะ มง
รับ
เทคเรียกาดโอเคใช้ไม่ได้
แมงกะพรุนอีกใบ
โอ้ย เยอะ เยอะ
สแตนดรอ
พี่ไม่พูดอะไรเลย
เจ็บคอ
ไลเป็นอันบาร์
เหงา
ทำไมอ่ะ
ขยับ
เหงา ปกติจะมีแซะอะไรบ้างไหมล่ะ
เจ็บคอ
ขอเอลโล
ขอเช็คหน่อย
และคออันบาร์
สเปรย์บอร์ด
อะไรเนี่ย
ตีแวน ถ้าปลาฮิวมาก็คือแทบจะหยุดได้ทั้งบอร์ดอะ
โนกาด
ดอทิกเกอร์
โอ้ย ได้วะ
พลังให้ตัวนี้ ดรอ
โอ้
ตีแวน
เท่าไหร่
18
ไอ้นี่มีฮิตเปล่า
ไม่มี
ไอ้นู่นน่ะ
มี ฮิตได้บายแค่นั้นแหละ
บายใครวะ
บายบอร์ดให้ผมบายแวนได้นะพี่ไม่ว่า
ไอ้
เอาไหม
มันไอตัวไหนไม่ได้มีฮิตจั่วใช่ไหมจำไม่ได้
ไม่มีไม่มีไม่มี
อันนั้นมันเกรดสองอีกตัวหนึ่งพี่
อัน
อ๋อ
นั้นใส่ไปเยอะแล้ว
เกลี่เกลี่
ใช่เกียร์
เท่าไหร่นะ
18,000
ขอแค่10,000 20,000อันนั้นขอ15,000
อันนี้20,000แล้วก็ถ้าหากว่าในช่องอากาศเรามีตัวแขน อันนี้ แขนขวาที่แขนซ้ายถ้าเรามีตัวแขนซ้ายอยู่มันจะบวกอีก4,000
ก็ขอ15,000
กัน
ตีแวน เอนเทิร์น
ตีอยู่ เข้าเทิร์นจัว
ปัญหาคือมือตอนนี้นี่แหละ
ไลฟ์ไปเลย
โอ้โห
ไม่ไลฟ์จากบุ
คีโม
ไป ปัญหาการ์ดบนมือมันห่วยมาก
อ่ะทิ้งเลย ทิ้งไว้อ่ะ
อัลติเมทสไตล์เลยวะล่ะหน้าเหมือนแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวอนิเมะไม่ได้ไม่ใช่เหรอเขายังไม่มี G ยังไม่มีการ์ดหงายใน G 3ใบเลย
เออเนาะ
เอาฟอสมาง่ายแทน
เฮ้ย
โอ้ เซรอดากอนมันมีกิฟต์3ใบเพราะงั้นนะ
โดนดัดไปก็จุกนะ
เคียวบอกลองดูสิ
ไทม์ริปเปอร์ดากอน ลงสกิล 5ใบ
ลูกเต๋าบวกพลัง5,000เอามาฝั่งนี้ก็ได้มั้ย
ไม่ต้องใช้
ไม่ค่อยอยากไว้ฝั่งนี้มากเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันสั่น
สับสับ
โอเคได้
เอาละเล่นมุกนี้
มุกนี้ได้ตลอด
ได้อยู่ จะได้ทิกเกอร์หรือเปล่าในอีกเรื่อง อ่ะตีหมื่น แวนการ์ด
การ์ด
สกิลบาร์หนึ่ง ไอ้นุ่นกลับไปใต้กอง เอาไปบายเราเองด้วย
โอ้พี่
ถ้าเอาเกรดหนึ่งกลับไปใต้กองได้จั่วกับไงแดม
ทำไมต้องเตะแมงกะพรุนผมด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดดลงมาลำคาญ
โอ้ยถ้าผมดีได้นะ
23
รับ คิริคอลทิกเกอร์ออแวน
งานเข้าละ15สกิล ถามลีฟ
ไทม์ริปเปอร์ดราก้อน
ก็ตรงชื่อ
ได้ตัวบวกได้เป็นสกิลเมื่อลงก็ดี
ใช่ไหม เออใช่ชื่อไทม์ริปเปอร์ดราก้อน
ใช่ใช่ใช่
ตัวที่โดดลงมาบวกหมื่น และ15หนึ่งได้
รับ
ไม่เข้า
30สกิล โอ้ นี่ ห้ามหนึ่งขึ้น กาด
รับ
อันเทิร์นเข้าโซด้วยจั่ว
Stand and draw
เทครีไทาย
โอ้ นึกว่าจะไม่มาซะละ และเป็น Straining Glitter วิโดก้า
โอ้โหเทคโคตรง่ายเลยตัวเฮียนะ
ฟอร์ส วันสกิลของวิโดก้า บาร์หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง ปัญหาคือมือนี่
อี
เดี๋ยว
โชยามาโตะก็ได้วะ
ทิ้งมือไอ้นี่ก็อยากเก็บไอ้นี่ก็ต้องใช้ไอ้นี่ก็ต้องการ
จะเอาไงล่ะ ทิ้งการ์ดไง นั่นไง PG
ดีลีทครับ ขอดูหลังการ์ดหน่อย
ฮะ
ขอดูหลังการ์ดหน่อยครับ
หลังการ์ดคืออะไรอ๋อ
ก็เวลาพลิกไงพี่
นี่ไงตัวดีลีทขอดูหลังการ์ดหน่อยครับ
เอาไปเลย
แวนตี
เท่าไหร่
23,000เบาๆพี่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่การ์ด
ไม่มี trigger ไม่มี trigger
ไม่มี
ตี van
มือเหลือ
หมื่นเดียว
มือเหลือ
มือเหลือ7ใบ มือดีลิทมันน้อยอยู่แล้ว
อืม
skill ตัวนี้ถ้ามีตัวแขนซ้ายอยู่บวก 4,000
อ่ะหมื่นเดียว
อันเดียว
กาด15,000
ตี van 14,000
ยิดเปล่า มีเทคยิดเปล่าไม่มีปล่อย
ไม่มี
โหตัว
end turn
เออ ตัว
ride ได้อยู่แล้วพี่อ่ะไม่ ride เป็นเด็กเถก็ ride กิโนเจ็ตอ่ะ
ฮะ
พี่ไม่ ride เป็นเด็กเถก็โนเจ็ตอ่ะเอาจริง
ไลท์นิก
นึกว่าเด็กเถ
โนเจ็ต
พี่ฟอสพี่นี่คนมาฝั่งผมหรือเปล่า
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ฟอสพี่คนมาฝั่งผมหรือเปล่าเนี่ยฟอสเงี้ยใช่ไหม
อืม ต้องเล่นอย่างนี้แล้วแหละ
ฟอสเขามาฝั่งนี้หรือเปล่า
อาเทคทิ้งเลย
มาเอาเดเมจไซส์อีกแล้ว
มีก็ใช้ไปหมดแล้วแหละ
อันนี้คือจริงๆเนี่ยว่าหน้าโคชินในมังงะนี่คือนึกว่าตัวร้าย แบบหน้าพี่แกมาตอน
เย้ยใจเย็นใจเย็น
พอเปลี่ยนแว่นแล้วคือพี่แกไม่เหมือนตัวร้ายมากเลย
ลงสกิล
โอ้ shit here we go again
วายมือหนึ่งขอสองใบนะเทิร์นนี้
ขอสองอันนี้เจ็บปวดอยู่
โอ้ มีอะไรหยิบเลย
หยิบโนเจไงพี่
ไม่มันตรงถ้าหยิบถ้าเตะสองหยิบหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่ะ23
เพื่อเชียว
25
PG ทิ้งมือ
การเพิ่มการเพิ่มขอสองใบ
มือการขอสอง
ขอสอง ขอคอมากับพีจีอ่ะ ซองได้ โนทิกฮิวทิกเกอร์ฟื้น พลัง สกิล ทิ้งมือ2ใบ โอ้ย ทิ้งใครก็เจ็บปวด <laughs> ทิ้งแม่งเลย
ทิ้งใครก็เจ็บปวดแต่ผมรู้สึกเจ็บกว่านะจริง
ไดโนเจ็ต
จะบอกว่า skill เกิร์ล่าห้ามคอหนึ่งเลยนี่ว่าไหม
ไม่ได้ละ สกิลจะกดทีละใบหรือจะกด2ครั้ง
ฮะ
สกิลจะกดทีละใบ
ทีละใบเลย
ทีละใบทีละใบ
โอเค
เดี๋ยวมันงง
สวัสดหนึ่ง
ต้อง
โดด
งงขึ้นมาน่ารำคาญ
บวก5,000
จะเก็บ แล้วก็เก็บพี่ข้ามแล้วก็เก็บไทม์ริปเปอร์เอาเก็บเน็กเทดหรอกเหรอ
ทาริเปอร์หมดยุคละ จั่ว
อุตส่าห์เข้าเวลาไปหาเธอ
สกิลอีกใบ โซบาสโดดก่อนโดดลงไหนดีวะ ลงนี่ดีกว่า เก็บเน็กเทปไปแล้วเก็บเผื่อได้ใช้ จั่ว แวนบวก15,000ด้วยจากเทค
อืม
หนึ่งหาย มือเหลือ
มือเหลือแค่3ใบ กับมี3แดมแล้วก็มีเสียบ2ตัว
แวนตีสกิลบัสหนึ่ง ปัดเป็นหมื่น 43 5 พีจี
รับ
คิ แวน
อืม
30 10 20 30
20 30 40
43 อ๋อข้างนี้โอ้ย
โอ้ย
คีแวนนะ
อืม
ฮิวโอ้โห เต็มเท่ากันฟื้นหนึ่ง
แล้วกัน
เฮ้ยทำไมวันนี้โม้ยังวะ
นี่ก็โม้เก่งเกิน ฮิลทิกเกอร์
โอ้ย
ออแวน
นี่ก็โม้คืน สองคิ
คิติคอลทิกเกอร์
นั่นไงกูว่าละ
ออแวน
ยืน 33
รู้สึก เหมือนตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรใครลืมอะไร
ไม่รู้สึกตกที่ตะกี้รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออใช่ใช่13 23 33อ่ะ33
33
เสร็จได้เนี่ย
เสร็จ
ตีนับแป๊บ10 20 30 40 50 50 60 63
คีเดียว
หนึ่งขี
draw trigger
โอ้โห เทค บาสหนึ่ง บายตัวเอง
แต่ปัญหาคือทางนั้นมี2แดมเนี่ยแหละ
เตะหนึ่งกับไปเตะสองเดี๋ยวก่อนดูก่อนเตะใครดี
ได้แค่ตัวเดียว
เตะสองหยิบหนึ่ง หยิบใครล่ะ เตะหนึ่งจั่วไงแดมดีกว่ามั้งเนี่ย
หยิบอย่างน้อยก็หยิบสักคนนี้เอาให้คุ้ม
อ่ะพี่เตะหนึ่งไปได้กองดีกว่า ถ้าเตะหนึ่งได้จั่วกับไงแดม ผ่านเทิร์น
Stand and draw มีการ์ดในสนามประมาณนี้ ไลท์เป็นเกรดอ
โอเค
โอเค
เทคเมื่อลงใช้เลย
บัตโซ
อย่าบายด้วยนะวะ แล้วก็
แล้วก็ delete ขอดูหลังการ์ดหน่อยครับ แล้วก็ skill ของแมงกะพรุน2ตัวที่อยู่ในหลุม โดด โดด คอ คอ
เอามาแล้วแหละ
เดี๋ยวเวลาอบแล้ว อบการอบปวดโลก
โหฟูเซ็
ไอ้ delete นี่ได้ลบชื่อวะไม่ได้ลบ
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบ
ไม่ลบชื่อ
โหลบชื่อด้วยมันก็สุดยอดไป
นี่มัน full combo เลยนี่หว่า
โอ้ย ไอ้นั่น
กระแป่งก็มี
ตีแวน
เท่าไหร่
18
แวนสองคีย์นะ
ก็การแวนกัดแวนไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ตีแวน23
แวนตีเหรอ
ใช่28 38 43 43 33 43เออใช่ว่ะ0
พลังมีศูนย์นะ
30,000
เพราะไม่ต่างจากการของกลาง2เท่าอ่ะ
30,000
แต่เป็นดีลิเตอร์ไม่มีตัวลบพลังวะ
ลุกมาแวนลบไดปะ
ฮะ
ลบปะ
ลบ
โอเค
ไม่ดีลิเตอร์ไม่มีตัวลบพลังวะ
อันนี้ก็เหลือศูนย์นะ
นะลบไปอีกเถอะยังไงเชื่อกี่ลบไปเป็นหมื่นยังมีเลย ติดลบหมื่นยังทำได้เลย
ไงดีวะ
ในสมัยก่อนยังทำได้ประมาณติดลบ 2-3 หมื่นยังประมาณหมื่น 20,000 30,000ยังได้อยู่
ปล่อยเลยขี้ตาย
ไม่ทางเจอขี้หรอก วีโดก้า บอกแล้วบอดแบบคนตายเลยได้คนตาย
สอง ขี้พาว ตกหนึ่งลูกยืนหมื่น
ตีแวน18,000เอ๊ะ19,000ใช่ป่าวะ19,000 19,000บวกอีก8,000 27,000
เทคกระป๋องเกิดตอนไหน
เทกระป๋องเมื่อตีเสร็จ
ตัวมัน
ใช่เมื่อตัวมันตีเสร็จ
12,500
จำเด็กไม่ได้ไม่ได้เจอนานแล้ว
แต่ถ้ามีกระป๋อง2ตัวนี่คืออันนี้คือเสียวอยู่ กระป๋อง2ตัวเสียวไส้แน่นอนบอกเลยแต่มีแค่ตัวเดียวไง
2 5 10 25
ถ้าเป็นกระบองสองตัวนี้เด็ก กรีเตอร์จะกลายเป็นอินดี้เลย
35
โอเวอร์ลอด
อากาศ 40,000 รวมพลังนี่แล้ว
แต่โอเวอร์ลอดแจกข้อสูง กระป๋องตีเสร็จ กินเลียหรือทิ้งก้าวมือลงกันได้6ใบ
อืม
ไอ้นี่นับเป็น3ใบ
อืม
3 4 5
ทิ้งมือกี่ใบ
ลงกันแค่6ใบ
อ๋อโอเค
6แวนสแตนมา-1ได้
อืม
บูทแวนตี
อืม
ขี่มากว่าแล้ว
อันหนึ่ง เดี๋ยวกี่ได้
ได้เดียวดีกว่าลืมไป เอฟเอนเทอร์เลย บอกแล้วว่าได้เดียวเยี่ยลืมตลอด
แต่รอ โอ้ไม่จวดไลท์
turn ต่อไปก็ไม่รอดแล้ว เน็กเทดไปดิไปเน็กเทดอะฮะ
ยัง สกิลนะใช้ได้ปะล่ะแวนติดโคโน่อะทิ้งแล้วเอา CX4 มาไล่ไง
ได้ได้ อะไรนะ โอเค
จริงไรเกรดสี่มันต้องมาจากเทคแวนไม่ใช่เหรอ
มันต้องเคยไล่เป็นเคยไล่
อ๋อเออก็ต้องเทคแอคนี่ว่ะ
มันต้องมาจากเทคแวนพี่
เกณฑ์สี่
แล้วทำไมลืมง่ายลืมดีจริงๆเลยวะ
อันนี้ก็ลืมนะยิงได้เหมือนกัน เราคิดว่าแค่ขนาดการลบได้ยังลืมกันได้ดอนเลดอะ
อืม
ดอนเลดนี่คือปวดหัวกับการนั่งนับได้อะ
มือเหลือเท่าไหร่
โอ้พี่มือเหลือแค่4ใบ ทำมี6แดมแล้วด้วย
โอ้ ก็ได้อยู่ อ่ะหกแดม
5แดม
<laughs> หกแดมยังไม่ตายไปได้ไงวะ
<laughs> ไม่ใช่กรีดอน
อีดอนนี้อะ ตายตอน7 แดม
อ๋อ
หมูเด้ง
กดไปละพี่
กด บาส
โอ้โห
ทิ้งมือหนึ่ง ศูนย์นะแต่ตีสองได้
สามดิ ได้ไม่หาย
ได้ไม่หาย ไปข้อมูลมาได้ไม่หายได้ไม่หาย
อ๋อ โอเค
ตอนแรกนึกว่าได้หาย ส่วนเสียค่า skill พื้นฐานกับพลัง แค่เลย
ลงไปบูสักตัวพี่ จะได้ตีเข้า
บูทไม่พอพี่พูดเท่าไหร่ไง
ก็พี่ยืนหมื่น ฟอนลุงหนึ่ง
ก็จริงนี่วะ อ่ะลงเลย
อะไรของพี่วะ
<laughs> เล่น งงเทคไปหมดแล้วเจอดีที
แล้วไม่ทิ้งที่บุญด้วย
อืม การนี้ขอแค่ตีให้ตายก็พอแล้ววะ
28 3ได้
เดี๋ยวกดเทคบาร์เลย
28 38 48 58นี่เท่าไหร่
30,000
30 25
กดโซจั่วไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่เคยไล่เกซี โอดีลีทีโอ้โหรู้สึกสมองไปหมดเรื่องเลย
ว่างเปล่าแล้วเนี่ยผมว่างเปล่ากว่าที่พี่อีก
อะไรนับฮิวใช่ไหม
นับชะตาตัวเอง ว่าจะรอดหรือไม่รอดอาจริงก็รู้แล้วไม่น่ารอด
โดนอากาศตีไป
จัด เอามาเลย คีย์เดียวตายเลย
ฮะขี้
คีย์เดียวการันตีตาย
อ๋อขี้เดียวการันตี ไม่มี
อีกได้
อีกได้หนึ่ง
อ๋อ เอาขี้ ขี้แวนไป
เพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอวะ
พลังนี้
คีย์เดียวการันตีตายแม่งออกมาอีกด้วย Critical Trigger Asteroid Move แล้วคือ trig กี่ใบวะเนี่ยที่ออกมาเนี่ย
ดีมันสกิลวะล่ะ
ทำได้ทำไปแล้ว
ตายซะ
ทำได้ทำไปแล้วแต่คือ trig กี่ใบวะเนี่ยเอาจริงๆ ตกแดมให้กี่ใบแล้ววะ trig เนี่ย
มันไม่มีกี้นี่คือเล่นผิดระยำเลยนะ